ทำไมลูกโป่งสวรรค์ลอยได้
อะไรเอ่ยไม่ใช่นกไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่จานบิน มันลอยได้ลูกโป่งสวรรค์ไงเล่า คือว่าแต่ลูกโป่งสวรรค์ทำไมถึงลอยได้นะ ที่เราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งในลมจากปากของเราไม่เห็นมันจะลอยขึ้นเลย ใช่แล้วล่ะเพราะลูกโป่งที่เราเป่านั่นนะมันจะมีแก๊สที่ได้จากการหายใจของเราก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งแก๊สชนิดนี้เนี่ยจะมีความหนาแน่นมากกว่าความหนาแน่นของอากาศพอเราปล่อยลูกโป่งออกไปลูกโป่งลูกนั้นก็จะตกลงสู่พื้น แต่ในทางตรงกันข้ามลูกโป่งสวรรค์จะมีแก๊สไฮโดรเจนหรือแก๊สฮีเลียมที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศที่บรรจุอยู่ก็เลยทำให้ลูกโป่งสวรรค์ลอยได้ เพราะลูกโป่งสวรรค์เป็นลูกโป่งที่บรรจุแก๊สที่เบากว่าอากาศก็เลยทำให้มันลอยขึ้นไปได้แก๊สที่ว่าเนี่ยมีสองชนิดคือแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สฮีเลียม แต่ว่าแก๊สไฮโดรเจนเป็นแก๊สไวไฟหมายความว่าเมื่อมีการจุดไฟจากบุหรี่ไม้ขีดหรือประกายไฟแก๊สก็จะติดไฟได้ง่ายอาจลุกติดไฟลามต่อไปลูกโป่งลูกเดียวระเบิดคงมีอันตรายไม่มากแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเสียงมันก็อาจทำให้หูเราอื้อ แต่ถ้าลูกโป่งอยู่รวมๆกันเป็นพวงไฟก็จะลุกลามเป็นวงกว้างอันนี้อันตรายนะ ส่วนแก๊สฮีเลียมมีคุณสมบัติเบากว่าอากาศก็ทำให้ลูกโป่งลอยได้เหมือนกัน ที่สำคัญพวกเราห้ามเอาลูกโป่งสวรรค์เข้าใกล้เปลวไฟหรือแหล่งความร้อนเป็นอันขาดเพราะลูกโป่งนั้นมันทำมาจากยางบางๆลองคิดดูสิ ในลูกโป่งที่บรรจุแก๊สไวไฟเต็มไว้นั่นนะพอมันกระทบกับเปลวไฟมันก็จะเหมือนกับเตาแก๊สที่คุณแม่ใช้ทำอาหารนั่นแหละแต่น่ากลัวกว่าตรงที่แก๊สเนี่ยมันล่องลอยอยู่บนอากาศนอกเตานะ อันตรายบอกได้คำเดียวเลยว่าอันตราย เห็นลูกโป่งสวรรค์ลอยสวยๆดูเล่นได้แต่อย่าเข้าไปใกล้ๆเพราะเราไม่รู้ว่าอาจจะมีประกายไฟหรือเปลวไฟจากการที่มีผู้ใหญ่สูบบุหรี่หรือไฟฟ้าช็อตแถวนั้นและก็อาจจะเป็นอันตรายต่อพวกเราและก็เพื่อนๆได้ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าลูกโป่งสวรรค์ลอยได้ยังไง รู้แล้วก็อย่าเข้าไปใกล้ๆเพราะมันอันตรายใช่ไหมล่ะ